แม่พี่น้องครับเฮาสิมาแกะปูนี่ปูอุ้ยมันเต็มท้องอาญาเลย คัก กินมันปูนี่ นี่โอ้แต่ละตัวแม่
ปูตัวตัวผู้ก็มัน
อืมตัวมันน่ะ
อ้าวทำไมกระดองแตก
ปีละเทื่อเด้อพี่น้องนะ
กระดองคือแตก
อืม จบปูคัก
ดูดิ
อืมอืม โอ้มันไหมมันปู ใส่กินกับน้ำปลา สูตรนี้แซ่บเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวจ้ำเบ๊ะจังซี่ อื้อหือ ไผบ่เคยก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บคัก อืม มันเนาะ
อืม สวยเลยอ่ะ
อันนี้ใส่ยังน้ำปลาใส่ยัง
มัน
มันเนาะ อือ
มันก็ถือ
เด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งเด้ออืม อืม คัก มันปู อันยะเลย มันปูมันปู